Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็ผมก็จะมาหมุน spin นะครับทุกคนครับต้องบอกก่อนเลยว่าคนเยอะมากๆเลยครับน้องๆเยอะมากเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูของใน spin กันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไปครับของใน spin ตอนนี้นะครับ spin ผมมี800 spin นะครับแล้วก็กิจกรรมของ spin เนี่ยเหลืออีก1วันนะครับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มของเข้ามาเยอะกว่าเดิมนะครับทุกคนครับถ้าหมุน spin ตอนนี้คือจะคุ้มมากๆเลยครับทุกคนครับต้องขออภัยนะพอดีผมเจ็บคอนิดหน่อยนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเซต spin เนี่ยมีเซตลูกพระจันทร์นะครับเซตตอนนี้นะครับก็เซตที่เข้ามาใหม่ตอนนี้นะครับมีเซต5ดาวมีเซตลูกพระอาทิตย์นะครับทุกคนครับแล้วก็เซตตัวแทนธาตุนะครับซึ่งผมขาดแค่หัวนะครับทุกคนครับแล้วก็เซตราชวงศ์หนีออกจากบ้านฮะเดี๋ยวหนีออกจากบ้านได้ไงนี่โอเคครับแล้วก็เซตบารอนนะครับเซตคนมีฐานะก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับแล้วก็มีเซตผู้ส่งสารติดปีกนะครับเป็นส่วนของ3ดาวนะครับน่าจะเข้ามาใหม่เลยครับทุกคนครับแล้วก็ เป็นเซตของเงือกชายนะครับทุกคนครับซึ่งเราได้แค่เสื้อไปนะครับเราขาด3อย่างนะครับแล้วก็เซตลูกพระอาทิตย์นะครับทุกคนครับยังไม่ได้เลยนะโอเคก็โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมยังไม่ได้นะหลักๆที่ผมอยากได้ก็คือว่าเซตตัวแทนธาตุผมอยากได้ผมประดับตัวแทนธาตุนะครับทุกคนครับเราจะได้ปิดเซตนี้สักทีนะครับทุกคนครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับทุกคนครับเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ10แต่ผมว่ามันน่าจะออกบ้างเลยเว้ยเฮ้ยมาว่ะกางเกงราชวงศ์หนีออกจากบ้านมาครับทุกคนครับโอเค3ดาวโอเคครับเสื้อซัมเมอร์ไทมานะครับ ไป เฮ้ยเมื่อกี้อะไรออกดูไม่ทันจริงๆ ถ้าเราไม่รีบกดเนี่ยเวลามันจะนานเกินไปนะ ฟึบ ไม่มาว่ะทุกคน อ้าวหัวมาแล้วครับทรงผมราชวงศ์หนีออกจากบ้านมาแล้วนะ ได้รู้สึกได้มา2อย่างแล้วเนาะ5ดาวต้องมาแล้วแหละ5ดาว เฮ้ย โอ้โหเสื้อคนมีฐานะว่ะ ฟึบ ไม่มาว่ะ ตอนนี้ก็สปินเราก็เหลือ600แล้วนะเราหมุนไป200แล้วไปต่อครับ กางเกงซ้ำครับ เอ้ยมา400แล้วเฮ้ยปีก โอ้ย โลบาลอนครับทุกคนครับของซ้ำอีกแล้ว คิดว่าจะได้ปีกแล้วนะ เฮ้ย ไม่เกลือเกินวะ เกลือปะ ปีกมาครับทุกคนครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นปีกเซตใหม่หรือเปล่าไป โอเคสวยครับ ได้อยู่นะ เราขาดเซตหนีออกจากบ้านเราขาดแค่เสื้อนะครับทุกคนครับ โอเค เซตบาลอนเราขาดแค่กางเกงสีดาวนะ ไป แต่ก็คือ5ดาวไม่ออกมาให้เห็นเลยครับทุกคนครับ ฟึบ เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ ขอให้ปิดนะครับทุกคนครับ อย่างน้อยก็ เราก็ได้เครื่องประดับพระอาทิตย์มาเว้ยเป็นเซตใหม่อย่างน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ มาไป ฟึบ เสื้อมาแล้วครับทุกคนครับ ปิด โอ้โหยังไม่ปิด โอ้โหเราขาดแค่เสื้อนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรครับ มันมาผิดที่ผิดเวลา มา ซ้ำ คือถ้าเกลือเนี่ยคือไม่มีอะไรไปอวดน้องๆเลยนะครับทุกคนครับ ก็จะมีแค่นี้แหละครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็ โอ้โหซ้ำอีกแล้ว เราเหลือ200นะทุกคนนะ4ดาวก็ออกดีนะแต่ออกแบบซ้ำๆมาทุกคนไม่ไหวจริง ไปครับ200ดูนะครับเกลือให้สุดนะครับทุกคนครับ เสื้อมาแล้วครับ แล้วจะปิด4ดาวหรือเปล่านะครับไป1 2 3โอ้โหลำตัวหุ่นยนต์มาเพื่อ โอเค เสื้อราชวงศ์เราปิดลิฟที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ นะฮะอย่างน้อยเราก็ปิดนะครับทุกคนครับดีกว่าไม่ปิดเลยนะครับปิดสักเซตหนึ่งก็ยังดีนะ โอเคไม่เป็นไร นะครับได้อยู่ แต่ก็แอบหมดไปเยอะนะ ไป ขอ5ดาวก่อนไปได้ปะ5ดาวก่อนไปได้ปะโลบาลอนมาอีกแล้ว3ดาวเราก็ไม่ปิดนะทุกคนนะ20 มา5ดาวมาหน่อย โอ้โห5ดาวน่าจะมาเยอะๆหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ก็มีเซตนี้เราปิดไปแล้วนะฮะเซตราชวงศ์หนีออกจากบ้านนะฮะ ปิดไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซตอื่นไม่ปิดเลยนะทุกคนนะ งงอยู่เหมือนกัน ก็แอบงงอยู่เหมือนกันนะ โอเคครับทุกคนครับก็มีประมาณนี้นะครับครับเซต spin ที่เพิ่งเข้ามานะครับทุกคนครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ